ใครปล่อยคิวเฮ้ยใครปล่อยคิว ไหนวะ
อะไรอ่ะ
ใครปล่อยคิวเนี่ย
นี่ไงพี่เปิดคิวไงหนู
ปล่อยคิวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่สักครู่เดี๋ยว
ปล่อยคิวอะไรอย่างงี้ผิดพลาดตลอดเลยเนี่ย
ไม่รู้นะแต่คิวพี่เป๊ะตลอด
เขาโวยวายพี่พี่ลงเป็นไรพี่
คิวแรกอะไรคิวแรกตรงไหน
จะดูสักคิวไหมคิวแปดนี่ดวงตาสิงโต
โอ้ยขอให้มี
พุ่งเป็นไฟพุ่งเป็นไฟเลย
มีไฟด้วยเหรอโอ้ยขอให้มีไฟพี่ไหนอะคิวแปดนะเนี่ยเฮ้ย
ครับ
เฮ้ย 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 พี่เล่นงี้ผมไม่ไหวนะพี่
อะไรอะไรเรา
พี่ปล่อยคิวผิดตลอดอะ
เฮ้ยเฮ้ยตั้งแต่คิวแรกแล้วมันอะไรนักหนาวะเฮ้ย
โอ้ยผมไม่ไหวแล้วพี่พี่เล่นงี้ผมโอ้เจ็บตัวฟรีด้วยไม่เอาอะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเอาคิวนี้ดีกว่าคิวนี้ชัวร์เลยเนี่ย นู่นเลยตรงที่พี่ตายืนอยู่อ่ะพี่ตั๊กอ่ะอาจจะจะมีมีอ่าระเบิด สองลูกสองลูกไม่มีอันตรายไม่มีอันตราย